Have mercy on me, a sinner.
โย สวัสดีครับ วันนี้พบกับผม MheeGamer และ Tales of Zestiria part ที่ 17 นะครับ คือ part นี้เนี่ยเราต้องไปที่บอลรูนนะครับ ซึ่งมันเป็นไอตรงน่าจะเป็นไอถ้ำที่มันเป็นเครื่องหมายคำถามเนี่ยแหละนะฮะ ต้องเข้าไปจัดการกับเฮลเลียนนะฮะ
Where did I go wrong?
ที่ มัน ทำให้เมืองนี้สกปรกอยู่นะฮะ คิดว่า น่าจะเป็นบอสนะฮะ
My hair's standing on end.
ของ ขนลุก ไปหมดเลยอ่ะ
There's something lurking deep inside here.
มีอะไรอยู่ข้างในป่านี้แน่นอน
Yes, even I can sense something wrong here.
ใช่ แม้แต่ ฉัน ก็รู้สึกว่ามีบางอย่างที่ผิดปกติ แน่นอนนะฮะ แม่ ลุย
Be on your guard!
ถ้าไม่ผิดปกติเราจะมาทำซากอะไร ตายให้หมดนะพวกนี้ โอ้ งงปุ่มนะครับ เรียบร้อย วันนี้เปิดมาก็เป็นธนูเลยนะครับ นี่รอ
Purification complete!
การชำระล้างเสร็จสมบูรณ์ เป็นนักบุญ อะไรเนี่ยนอมิน for the win นะครับ มันเป็นตัวละครนอมินละมั้งนี่ ครับ
Is that a monolith?
นั่น monolith หรือเปล่านะ แน่นอนเข้าไปกด คูณ2น่าจะเป็นเรื่องธาตุนะครับ ไม่อ่านช่างแม่ง ไอ้นกนี่ อย่าตามมานะครับอ๋อ
I am your opponent, Hellion.
ไปข้างล่าง เปลี่ยนเป็นไฟครับ แล้วแปลงร่างฟันแม่งลวกเป็นกองเลยแต่
As you wish. Hellions have robust out. Hit 'em hard and fast.
โอ้โหเกือบหมดเกือบหมด
Arts are affected on
โดนครับเรียบร้อยไม่
Hellion.
ตาย
I must try harder.
Purification complete!
พวกนี้นะครับ โดนเราชำระล้างไว้ครับ นี่เรามาถูกทางหรือเปล่าเนี่ย อ๋อไม่ได้นะครับ เราทำยังไงถึงจะผ่านหินพวกนี้ไปได้ล่ะ ไอแมงมุม โดนเข้าไปครับ
Very well. Have at you, knave.
อะไร
Run you through.
เป็นน้ำอีกแล้ว โคตรเบื่อเลย
Well done.
ยิงแม่ม
Prepare yourself.
เดี๋ยว
Another.
งงเรื่องล็อกเป้าเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวเขาไปยิงอีกตัวนึงครับ เดี๋ยวเข้าไปใกล้ๆครับ จะได้โดนทุกดอก
Looks like we win!
ดูเหมือนเราจะชนะนะ What
Let's begin the purification.
สู้เสร็จสู้ต่อเลยนะครับ
Blue Flurry!
สงสัย part นี้ยังไม่ต้องคงไม่ต้องคุยอะไรกันแล้ว มีแต่ฆ่าอย่างเดียวนะ
Not yet!
Ocean Blue Flurry!
ยิงไม่เข้าด้วยว่ะเมื่อกี้
Sweet dreams.
Well done.
เรียบร้อยฮะหมด
What incredible skill! You wield that spear like an umbrella.
โหสุดยอด เลยหอกประหลาดในรูปร่างเหมือน
It's beautiful, but it is an umbrella.
ล่มเลยนะ มันก็สวยนะแต่มันเป็นล่มอะ สรุปเป็นล่มเป็นหอก โอเคครับเรามาที่นี่ก็เพื่อสมบัติชิ้นนี้ อะไรวะ อะไรไม่รู้ครับน่าจะเป็นเครื่องแต่งตัวนะ เดี๋ยวไปเปิดดูเดี๋ยวผมอยากจะสลับ ไหนยังไงวะเนี่ยสลับเอาไลล่าดีกว่า เลเวล15เองอะ ทำไมเวลมันไม่เท่าคนอื่นเขาวะ โอเคสลับยังไงวะ โอเคได้ละได้ละโอเค งงอยู่นะครับงงกับไอ้วิธีการสลับ คิดว่าไปตามทางนี้นะครับเราน่าจะเจอศัตรูได้ ผมว่ายังงงๆอยู่นิดนึงแหละอันนี้เป็นทางที่เรามาหรือเปล่าใช่ไหม ทางเนี้ย ไม่ใช่มั้ง โดนเข้าไปครับ
I am your opponent, Hellion. Arts are effective on crustacean Hellions.
เพราะว่าทางที่เรามาไม่น่ามี monster อยู่แล้วน่าจะเป็นคือผมหลงนั่นแหละผมงงครับเมื่อกี้ไม่ได้ดู
Sweet dreams.
แต่ก็ดีครับถือว่าเดินสำรวจแล้วกัน โดนเข้าไป หมดนะหมด
Victory is ours.
พวกเราชนะแล้ว นี่ฮะทางนี้อุ้ย
Pick something up.
ตัวอะไรวะ โดนเข้าไปครับ
Moving plant?
Hellions don't always reside in animals.
ฮะ ต้นไม้ต้นได้ต้นไม้เดินได้ เฮลเลียนเนี่ยมันไม่เรียกหรอกนะครับว่าจะสิงอะไรสิงต้นไม้ได้ละอ้อ
Not bad, not bad. Sweet dreams.
ศัตรูใหม่ศัตรูใหม่
Not yet.
เราต้องจัดการมัน น่าจะแพ้ไฟนะเป็น ต้นไม้
You were quite strong, but we're no pushovers either.
ดูดิไลล่าโคตรอ่อนน่ะ เลเวล15เองเอาหีบฟันแม่งก่อน คืออยากจะเก็บหีบนั่นแหละแต่ ลุยให้ไลล่า บีโกน โดนเข้าไปครับโดนเข้าไป
Arts are effective on crustacean Hellions.
คือตอนนี้แปลงร่างฟันแม่งหมดแล้วนะครับแม่ง พวกนี้นะครับ
Prepare yourself!
เรียบร้อยครับ เหลือตัวเดียวเท่านั้น เรียบร้อยฮะ
Relish this victory and sally forth.
รู้สึกว่าอลิชาจะได้ last shot ไปนะครับ ตัวที่
Could this be
ได้ last shot ไป นี่มัน
elixir? The all-healing panacea made by Maotelus?
ยาที่รักษาด้วย ทุกโรคปรุงโดยมาเทลัส
Oh my!
โอ้ผีเสื้อ
What a delightful butterfly!
สวยจังเลย What
Whoops, I guess it's random o'clock again.
ฉันว่าเธอไปเรื่อยแล้วนะ
Anyway, the elixir.
แล้วก็นะ elixir เนี่ย
You think it's the real thing?
นายคิดว่าเป็นของจริงหรือเปล่า ล่ะ
According to the celestial record, the methods used to make elixir were lost ages ago.
ก็ถ้าตามบันทึก สวรรค์ แล้วก็ ของที่ใช้สร้าง elixir มันหายไปนานแล้ว
And look! An icky beetle going creepo crawler, creepo crawl.
โอ้ ดูสิ ผึ้งเนี่ยมัน
Guess we won't know for sure unless we try it.
เราไม่รู้หรอกจนกว่า เราจะได้ลองมันน่ะ
You think that's safe? It'll just be a drop.
คิดว่ามันจะปลอดภัยเหรอแหมแค่หยดเดียวเอง
Whoa, I feel rejuvenated.
โอ้รู้สึกดี ขึ้นมาเลยล่ะ
It is the real thing.
งั้นก็ของจริงอะสิใช่
Nice.
หวังว่าเราจะซื้อมันได้ที่ร้านค้า
Wish we could just buy this at the store.
ธรรมดานะ
That'll be difficult.
มันคง ยากอะเพราะว่า
The only remaining elixir left in the world of humans is in custody of the church.
ของที่ใช้ทำ elixir ที่อยู่ในโลก ของมนุษย์น่ะ ถูกครอบคลุมไว้โดย
The church, huh?
โบสถ์โบสถ์งั้นเหรอ
<laughs> Ran out of bugs, I take it.
คงงั้นน่ะ คือไม่รู้ดิผมว่าไอ้ไลล่ามันก็มีอะไรที่ประหลาดนิดหนึ่งนะครับ คือมันต้องมีอะไรไม่ยอมบอกเราแน่ อย่าง <laughs> ถ้าเกิดมันเป็นอะไรคลาสสิกแล้วก็ไอ้จอมมารนะครับ เจ้าแห่งภัยพิบัติอะไรเนี่ยสุดที่จริงมันอาจจะเป็น เดี๋ยวอัดไอ้นี้ก่อน มันอาจจะเป็น
I am ready.
โอ้โหแปลงร่าง อาจจะเป็นนักบุญคนก่อนก็ได้ครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน หรือไม่ตอนจบพระเอกจะกลายเป็นปีศาจอะไรผมไม่แน่ใจ เดี๋ยวต้องรอดูแล้วกันนะฮะ
Sweet dreams.
อีกตัวเดียว
That was radiant, Edna!
เรียบร้อยฮะ เจ๋งมาก เลยเอ็ดน่า
Suppose I could learn from your level of reserve.
ไม่มีอะไรหรอกดูสิ คิดว่าไม่น่ามีแล้วครับ ก็ แต่เราลองเดินไปดูหน่อยไหมอ๋อมีหีบ ได้หีบแล้วนะครับ แต่เข้าไปดูกับ เอาไงดีอะเสียดายนะครับ ไหนๆก็มาแล้วก็ต้องไปดูนิดนึงอ่ะ ตันครับ จริงด้วย มันเป็นทางเข้ามานะครับ คิดว่ามันจะเดินมาง่ายถ้าเกิดเราพังหินได้แล้ว ตอนนี้เรายังอาจจะยังพังหินไม่ได้ ดาวอยู่ข้างหน้านี้แล้วครับ ดาว ถึงแล้วครับ
Ready?
พร้อมไหม
Yes!
แน่นอน ว้าต้นไม้ยักษ์ ลุยครับลุย
Is this like the plant boss of the area?
นี่มันเหมือน หัวหน้าต้นไม้ของที่นี่หรือเปล่าเนี่ย
No, it looks like a mutant Hellion, like Ouroboros.
ไม่ มันเหมือนเฮลเลียนที่กลายพันธุ์ มากกว่าเหมือนโอโรโบลอสอะมันอาจจะเป็น
Mutant Hellion? It's probably the effect of the anomalous orbs.
ผล จากลูกออฟที่ผิดปกติ
Just like the ones Knight Arthur and Echidna had.
เหมือนกับ เจ้าอัศวินนั่นพวกเรารีบสู้กันเถอะ
Let's keep our guard up.
มันบอกว่าพวกเราให้รีบสู้นะครับแต่ พยายามเข้าอะไรเงี้ยระวังตัวด้วยนะครับลุย ไม่น่าเก่งหรอกนะครับน่าจะอ่อน จากการคาดเดา โดนเข้าไปครับ คือ ทำไมอ๋อมันกันนะฮะ นี่รอ นี่โดนครับโดน โอ้ยเราจะตายแล้ว <laughs> เดี๋ยวกินยาก่อนเลยนะครับ ฟันไปไม่ได้ดูเนี่ย elixir นะครับเก็บไปก่อนนะครับ กินแอปเปิลเจลหน้าโง่นะครับ ระหว่างนี้ก็รอไปฟันรอ กินได้อีกแล้วนะครับก็ ให้มันให้ยาเรา จะได้ตีได้ต่อเนื่องนะครับนี่ฮะ มันจะตายแล้วแหละเราก็ฟันไปเรื่อยๆครับคิดว่ามันน่าจะแพ้ธาตุไฟครับ แต่ว่าพอฟันไปทีแม่งขึ้นตลอด เป็นต้นไม้ไม่แพ้ไฟได้ไงวะ เอายาให้มิกิโอก่อนนะครับมันจะตายแล้ว อ้าวนอนว่ะ นอนไปซะแล้ว เดี๋ยว
Sorry for the trouble.
มิกิโอ มา โดนเข้าไป ตายซะ เลือดจะหมดแล้วครับ โอ้ยกันอีก อ้าวเรียบร้อยว่ะ
What a formidable opponent!
Power Link Immune นะครับอะไรไม่รู้ Defeat Link Enemy
<sighs> Now the blessing should return to Marlon.
คราวนี้ทุกอย่างน่าจะกลับมาเป็นปกติ
Saray!
โซเร ไอเวนครับไม่ยอมมองแม่งโซเรแม่งเบลอครับ
Alicia! Eat this!
แดกนี่ซะ บัตโทอลิชากับมิคิโอเราเจ็บเลยแต่อลิชาเป็นคนนะครับน่าจะเจ็บหนัก ดราม่า โดนเอาล่มชี้หน้า
You couldn't see it, could you?
นายมองไม่เห็นหรือไง
So the Squire's Pact is affecting you.
เพราะว่าพลังของผู้รับใช้
No, I just wasn't paying attention.
ส่งผลกับนายที่นะ โทษทีนะฉันแค่เหม่อไปหน่อยนะ
Alicia and Mikleo nearly died because of you.
อลิ ชากับมิ คิโอเกือบตายเพราะนายเลยนะ
Well, I'm not dead, and Sorey was only hiding it for Alicia's sake.
ฉันยังไม่ตายซะหน่อยแล้ว ก็ โซเลซ่อนไว้ก็เพื่อตัวอลิชาเองนะ
I understand that,
ฉัน เข้าใจนะแต่ถึงอย่างนั้น
but even so. He's at his limit.
เขาถึงขีดจำกัดแล้ว ต้องกลับไป นอนหรือไงฉันรู้
I know.
Sorey.
โซเร
Alicia!
อลิ ชา
Thank goodness.
เป็นยังไงบ้าง
Don't worry about me.
ไม่ต้องห่วงเรื่องฉันหรอก อี
It looks like we were able to expand Rohan's domain.
มันดู เหมือน เราจะเพิ่ม เขตป้องกันของโลฮานได้
Well, that's that.
แล้ว
Let's get out of here.
โอเคงั้นเรากลับไปข้างนอกกันเถอะ
Yeah, I do want to check in on Lucas's crew.
ใช่ อยากจะตรวจสอบพวกลูคัสด้วยคนของลูคัสเนี่ยหมายถึงพวกทหารรับจ้างอะนะ
Here.
อ่ะ
Thanks.
ขอบคุณมากนะ ก้มหน้าเลยทีเดียว ว้า ทีนี้เราจะกลับไปที่เมืองยังไง โอเคครับผมว่า ไม่ต้องหรอก เราน่าจะวาร์ปไปได้นะครับเนี่ย Set Travel Point เนี่ย เพราะว่า เรามี Lord of the Land แล้วฮะคือมันจะวาร์ปได้นะ ผมไม่รู้ว่าอันเก่าก็วาร์ปได้ผมเคยวาร์ปมาแล้วแต่ไม่รู้ตัดทิ้งไปหรือเปล่า น่าจะวาร์ปกลับเมืองได้เลยนะครับใช้fast travel นี่ไง ได้จริงๆด้วยนะครับเราจะไป ใกล้กับทางออกนะครับของมาแลนด์นะครับปะ ถึงแล้วครับถึงแล้ว โอ้โหนี่ฮะอะไรเนี่ยนี่ตัวอะไรอ่ะ มีของมาขายนะครับ ว้า มันไม่ใช่นี่หว่า อะไรวะ มี เครื่องสวมใส่ที่อยากจะเพิ่ม skill ไหมไม่มีนะครับ โอเคชาวเมืองเป็นยังไงบ้าง ดีใจนะที่ทุกอย่างดีขึ้น พ่อน่ะก็มีความสุขมากเลยบลาบลาบลา เอาละครับลูคัสว่าไง
Hey there, Shepherd's Pie. As you can see, everything here's hunky-dory.
ว่าไงนักบุญ ดูเหมือนว่าทุกอย่างจะโอเคแล้วนะ
Thanks. I knew you could handle it.
ขอบคุณมากนะฉันรู้ว่า นายทำได้เป็นยังไง
How'd it go?
We managed.
บ้างอะ เราทำได้นะ
Good to hear it.
ดีใจที่ได้ยิน นะ
Then I guess it's time for us to pack up and ship on out.
งั้นก็ถึงเวลาที่พวกเราต้องไปแล้วล่ะ
The guards are trickling back onto duty,
เหมือนว่า พวกยามจะกลับมาทำ
and we've got a new job lined up already.
หน้าที่ได้แล้วแล้วเราก็มีงานใหม่รอเราอยู่ด้วย ขอบคุณมากนะครับ
Shall we take a break at the inn for a spell?
เราไปพักที่โรงแรมกันสักพักไหมแน่นอน
Sure.
ไปแล้วนะแจ๊ะ
So that was Lucas and the Woodsman, huh?
งั้นลูคัสแล้ว ก็พวกวูสแมนน่ะ
They sure are a funny bunch.
พวกเขาก็ดูเป็นคน สนุกดีนะ
It seems people form bonds in more ways than I realized.
ก็เหมือนพวกเขาจะ ผูกพันกันมากกว่า
Their logic makes sense, though,
ที่เราคิดนะ
if you buy their premises in the first place.
มันก็เข้า ท่านะ ที่จะจ้างพวกเขาเนี่ย
Those who give themselves completely to what they believe in are all the more pure for doing so.
คนที่เชื่อในสิ่งที่ ตัวเองทำอย่าง สุดหัวใจเนี่ย พวก เขาน่ะก็มีสิ่ง ที่ใสสะอาดอยู่
It's true that I felt no malevolence from them.
ก็ จริงนะที่ ไม่มีความชั่วร้ายจากพวกเขาเลย
You mean malevolence doesn't spring merely from the distinction between right and wrong?
งั้นหมายความว่าค วามชั่ว ร้ายเนี่ยมันไม่มี แยกระหว่างถูกกับผิดใช่ไหม
Even a villain might not bear any malevolence, specifically because they believe so thoroughly in their villainy.
งั้นแม้แต่ผู้ร้ายน่ะ ก็ อาจจะ ไม่มีความชั่วร้ายอยู่ในตัว เพราะว่าเขาเชื่อในความชั่วร้าย
Ah, man, this malevolence stuff is tricky business.
ไอความชั่วร้ายเนี่ยมันเริ่มชักงง
Well,
แล้วนะ
be assured at least that it's a very good thing you're so concerned about it.
ก็ อย่าง น้อยก็ดีนะที่ พวกนายเข้าใจนะ
I think it's good too, Sorey.
ฉันว่ามันก็ดีนะ
Though it's a fine line between pure and naive.
มันก็แยกยากนะระหว่างความ บริสุทธิ์กับความไร้เดียงสานะ
Can't argue with you there.
Ah, this is making my brain hurt.
ก็ไม่รู้ จะพูดยังไงโอ๊ยปวดหัวชิบหาย <laughs> คือแม่งงงนะครับ นี่ฮะเราวันนี้เราจะกินของแพงสุดดีไหมครับทำอะไรได้นะครับ restore 20% เอาอันนี้แหละนะครับ เพราะว่าเราก็ไม่รู้นะครับว่า เป็นยังไงเนาะ
Let's just take it easy for today.
งั้นเราพักกันหน่อยดีกว่าไหม
And tomorrow, we'll be leaving Marland?
แล้วพรุ่งนี้ เราจะไปจากมาแลนด์แล้วเห
Yeah,
รอใช่นั่นแหละเป็นความคิดแหละ
that's the idea.
Why?
ทำไมล่ะ
What?
อะไรนะ
Why?
ทำไม
Huh?
ฮะไอ้พวกนักฆ่าอีกแล้วแม่งจะอะไรกับเรานักหนาวะให้พ่อค้าแน่นอนนะครับเดาเอาด้วยความคาดเดาอันนี้มัน
A seraph?
เทพงั้นเหรอ
So you are with this one.
งั้นนายก็อยู่กับพวกนี้สินะ
Why aren't you staying in Marland?
ทำไมพวกนายถึงไม่อยู่ในมาแลนด์ล่ะ
What is your problem?
แล้วมีปัญหาอะไร
Silence, brat!
หุบปากไปไอ้ งั่ง
I'm asking the shepherd.
ฉันถามนักบุญเว้ย
Why are you throwing away the name you've earned for yourself from saving this town?
ทำไม นายถึงโยน ชื่อเสียง ที่ได้จากการ ช่วยเหลือเมืองนี้ไว้ ล่ะ
Why throw yourself away like this?
ทำไมถึงโยนทิ้งไปอย่างนั้นเรื่องของกูครับ
We've done all we can here.
เราทำในสิ่งที่เราพอจะทำได้แล้วล่ะ
And I have more to learn elsewhere.
แล้วฉันก็มีเรื่องต้องเรียนรู้อีก มาก
That's all.
เท่านั้นแหละ
How odd.
แปลกชิบ
You too.
เธอก็ด้วยฮะ
Who were they?
พวกนี้เป็นใครกันน่ะ
I don't know.
ไม่รู้สิ
But this means there are other humans who dwell with Seraphim besides me.
แต่มันหมายความ ว่า มีมนุษย์ที่คอยทำงานกับเทพอยู่ด้วยแต่พวกนั้นเป็นนักฆ่านะ
Though they're assassins.
Well, I say the hell with them.
ก็ ฉันบอกว่าช่างมัน เถอะ
The more important issue is where we're headed next.
ตอน นี้เนี่ย คือเรื่องที่เราจะไป ไหนต่อกันมากกว่าคิดว่าไง
Thought about it?
I have. The Rolance Empire.
ใช่ เราจะไปที่อาณาจักรโรแลนด์
Splendid idea.
เจ๋งโคตร
Hellions and ruins alike know no borders, after all.
เฮลเลียนแล้ว ก็โบราณสถานน่ะไม่มีขอบเขตอยู่แล้วใช่นี่ครับทำหน้าไม่อยากไปทำไมล่ะ
True.
Sorey,
โซเร
let us give our respects to Rohan and the others.
เราไปลาโลฮานกับคนอื่นๆกันเถอะ
Right. Good thinking.
ใช่ ดีเหมือนกัน เฮ้อทำไมอาริชามันอะไรนักหนา เหมือนตอนนี้ผู้คนจะเริ่มกลับมาเข้ามาในเมืองกันแล้วนะครับ โอเคเลยนะฮะ โอเคเลยว้าถึงแล้ว
Lady Lila, you're back!
โอ้ท่านหญิงไล ล่ากลับมาแล้ว
You folks done fixed this place right up!
พวกนายซ่อมที่นี่ได้สุดยอดเลย ขอกอดที นั่น หลบ จะเลียขาละสิ
Little by little, people are coming back to worship the great tree.
ทีละ เล็กทีละน้อยน่ะ ผู้คนก็เริ่มกลับ มาเพื่อ
You can trust I will do my part as well.
สวดอ้อนวอนกับ ต้นไม้ใหญ่ เพราะฉะนั้นฉันก็จะทำหน้าที่ของฉัน
That's good.
เช่นกัน
We can take our leave in peace.
ดีเลย งั้นเราจะได้ไปอย่างสงบ
Huh?
โอ
Aw, no, y'all are running out on us!
้ ไม่นะ พวกนายจะไปจะหนีพวกเราไปแล้วเหรอ
You take care, Attack.
ฝากดูแลด้วยนะอาแท็ก
I'm staying behind.
แต่ฉันจะอยู่ที่นี่นะ
Huh?
ฮะ
After all,
ยังไงซะ
we need to find someone to properly give tribute to Rohan.
เราก็ต้องมี คนที่คอยมอบเครื่องบรรณาการให้โลฮานน่ะ
Alicia,
อลิ ชา
you don't mean...
เธอหมายถึง
And I have to report to Lady Lake about what happened in Marland.
ฉันต้องไป รายงานที่เลดี้เลกด้วยว่าเกิดอะไรขึ้นที่มาแลนด์
Things with the council have just settled down, and if you're with me, you'll just get wrapped up in it again.
สิ่งที่พวกสภามัน เป็นคนจัดการ น่ะ แล้วถ้า เกิดนายอยู่กับฉันแล้วก็นายก็จะติดร่างแหไป ด้วย
I would love to continue our travels, but I...
ฉันอยาก จะเดินทางต่อไปด้วยนะ แต่ว่า
Well?
ก็
Thank you so much, Alicia.
ขอบคุณมากนะ อาลิชา
Same to you.
เหมือนกัน
For everything, Sorey.
ขอบคุณสำหรับทุกอย่าง ซอเร นั่น
Get a room, you two.
ไปเปิดห้องไหม
It's not like you won't see each other again.
ไม่ใช่ว่านายจะไม่เจอกันอีกแล้วซะหน่อย
I shall do my best to work toward a Highland with no malevolence.
ฉันจะทำให้ดี ที่สุด เพื่อจะทำให้ Thailand ไม่มีความชั่วร้ายเหลือ อยู่
And I'll keep chasing my dream.
แล้วฉันจะทำตามความฝันของฉัน อ๋อ แยกกันตรงนี้นะครับ ไปเลยเหรอ อาลิชา
Safe travels.
เดินทางปลอดภัย นะ
Y'all come back now, you hear?
แล้วทุกนายต้องกลับมานะ เข้าใจไหม แน่นอนนะฮะ ว้ามันมีดาวข้างหน้า แต่ว่า ตอนนี้เหมือนจะเรียบร้อยนะฮะ เราไปหาดาวดีกว่า ฉัน ได้ยินว่ามีหินประหลาดอยู่ลึกข้างในโบราณสถานบอน่ะ
What's that?
ฉันก็ไม่รู้ว่ามันคุ้มค่าไหมนะ มันคุ้มกับที่จะเสี่ยงเข้าไปเจอปัญหาเข้าไปเอามันหรือเปล่า
A shiny, pretty stone.
หิน ที่ส่องแสงกันเหรอ
Does make me curious.
น่า สงสัยจัง
It might be some sort of artifact.
มันเป็นของอะไรสักอย่างหรือเปล่านะ ไม่รู้ครับ ไอ้ดาวม่วงๆนี่เป็น side quest หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจ ไอ้เด็กนั่นก็มีดาวม่วงฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปคุยกับไอ้เด็กเวรนี่ ฉันกำลังจะไปที่โบราณสถานบอนะ แต่พ่อจับได้ซะก่อนแย่จัง แต่ก็รู้สึกตกใจมากเลยนะ ตอนที่เห็นหินที่มันส่องแสงนั่นน่ะ หินนั่นอีกแล้วนะครับ หินอะไรก็ไม่รู้ฮะ ปล่อยแม่งไปก่อน อะไรเนี่ย
I have a message.
ฉันมี ข้อความด่วน
It's urgent.
Hey,
มาก
hang in there!
เฮ้ย เดี๋ยวก่อน
The Empire.
พวก จักรวรรดิโรแลนด์มันจู่โจม
The Rolance Empire is attacking.
What?
แล้ว อะไรนะ
So the war has begun.
งั้นสงครามก็เริ่มแล้วสิ
Please,
เดี๋ยว
pass the warning to the people of Marland.
ได้โปรดฝาก เตือนประชาชนแห่งมาแลนด์ด้วย
I have to get to the capital.
ฉันต้องไป หากัปตัน
You're injured. It's too dangerous!
นายบาดเจ็บนะมันอันตรายเกินไป อ่ะ
There's no time to waste!
ไม่มีเวลาที่เสียแล้ว อ้าว ไอ้มาแลนด์มันจู่โจมนะฮะ เราแบบ ทำไงดีวะ อ๋อเราฮิวได้นะครับ เดี๋ยวเราฮิวมัน
Be careful. Don't do anything reckless.
ฟึบนี่ไง ระวังตัวด้วยนะ อย่าทำอะไรอันตรายเกินไปล่ะ
Thank you.
ขอบคุณมาก
We'd better go tell everyone.
เราน่าจะรีบไปบอกทุกคนนะ ใช่ ตอนนี้
All right, you bums!
เอาล่ะพวกเรา
Playtime's over! Let's go show those frou-frous in the capital what we're made of!
หมดเวลา เล่นแล้ว ถึงเวลา โชว์ให้พวกโง่ในเมืองหลวงรู้แล้วว่าเราเจ๋งแค่ไหน โอ้ดูครับ ดูคนข้างหลัง
I'm going.
ฉันจะไปเอง
Yeah, I couldn't live with myself if we let these folks just run out to get slaughtered.
ฉันคง ทำใจไม่ได้ แน่ถ้าเกิดเราปล่อยให้พวกเนี้ยเข้าวิ่งเข้าไปตายอ่ะ
You mustn't!
นายห้ามนะ
If the Shepherd enters the heart of battle, the camp he extends his help to will surely be victorious.
ถ้าเกิดนักบุญ ยุ่งกับการต่อสู้แล้วก็ฝ่ายที่เขาไปช่วยก็จะเป็นฝ่าย ชนะ
So what, we just sit quietly and watch?
แล้วไงอ่ะ เราจะให้เราดู เฉยๆกันเหรอ
Yep, it's up to the Earth Dwellers to figure out some sort of compromise with each other.
มันเป็น เรื่องของพวกมนุษย์ที่จะต้อง จัดการเรื่องแบบนี้ด้วย ตัวเองน่ะแต่ว่า
But with the Shepherd's power,
เรามีพลังของ
I know I could save people.
นักบุญนะ ฉันรู้ ว่าฉันสามารถ
You might save the people of Highland, yes.
ช่วยผู้คนได้ นายอาจจะช่วยผู้คนของไฮแลนด์
However...
ได้แต่นะ
The people of Rolance wouldn't be so lucky is the flip side.
แต่ผู้คนของ โรแลนด์น่ะ เขาคงโชคไม่ดีที่อยู่คนละข้างกับเรา
Correct. That's the nature of war.
ใช่ เนี่ยเป็น เรื่องธรรมดาของ
War knows neither justice nor malice.
สงคราม ไม่มีทั้งความดีและ ความชั่ว
The power of the Shepherd greatly shapes the world itself.
พลังของ นักบุญน่ะ จะเปลี่ยนแปลงโลกด้วยซ้ำ
Were you to enter the war,
ถ้านายเข้าร่วมสงครามซะ
there's no telling how warped it could become.
เอง ก็ไม่รู้จะเป็นยังไงต่อไป
All right.
ก็ได้
I do want Lucas and his group to take refuge along with the villagers.
แต่ฉันอยากให้ลูคัสและ พวกของเขาน่ะ พาพวกชาวบ้านอพยพไปนั่นโอ
Will that be okay?
Yes.
เคไหม
Then let's talk to Lucas at once.
ใช่ งั้นเราไปคุยกับลูคัส
They sounded like they were getting ready to leave any second now.
กัน ดูเหมือน ว่าพวกเขาอยากจะไปแล้วล่ะตอนนี้
Okay.
ใช่ เราไปคุยกับลูคัสนะครับ เพราะว่าเหมือนว่าทหารโรแลนด์จะมาทางนี้ แล้วเราต้องให้ลูคัสช่วยอพยพคน
Lucas, I'd really like you to seek refuge along with the villagers.
ลูคัส ฉันอยากให้นายช่วยอพยพคนจาก หมู่บ้านน่ะ
Like hell!
บ้าเหรอ
Battlefield is where we earn our living.
สนามรบ น่ะ มันเป็นที่ที่พวกเราใช้ชีวิตอยู่ แล้ว ก็
Besides, we just helped rebuild your town here, no?
เราเพิ่งจะช่วยซ่อมแซมเมืองเดี๋ยวนี้เองนะ นายอยากจะเห็น
You really want to see Rolance tear it to pieces?
โรแลนด์ถล่มที่นี่กันเหรอ
I'm just worried about all of you.
ก็ แค่เป็นห่วงพวกนายทุกคนน่ะ
Please.
ได้โปรด
Fine.
ได้
We'll pull back beyond the Griflet River.
เรา จะถอยไปที่สะพานกริฟเฟต
It's a damn shame.
นี่มันแย่ มากเลยนะ
We're just gonna abandon this town right when it was getting its punch back?
เรา ต้องทิ้งเมืองนี้ทั้งที่ เราเพิ่งจะช่วยกันซ่อมแซมมัน เราทั้งคู่รู้
We both know what's really important.
นะ ว่าอะไรสำคัญกว่า
I can tell I'm no match for this herder of sheep.
ฉัน บอกเลยว่า ฉันไม่ค่อยเหมาะกับเรื่องพวกนี้นะ
Change of plans, you bums!
เปลี่ยนแผนแล้วพวก
Taking the townsfolk to safety, up north across the Griflet River.
เราจะช่วยกัน อพยพชาวเมือง ไปในที่ที่ปลอดภัย ข้ามสะพานกริฟเฟตไป
Get your preparations in order.
ทางเหนือ เตรียมตัวให้ เรียบร้อย
Thank you.
ขอบคุณมากนะ
You'd better get ready yourself.
นายก็เตรียมตัวเถอะ
The bridge still isn't fully restored just yet.
สะพานอ่ะยังซ่อมไม่ เสร็จเลย
We'll probably have to go ahead and set up camp by the riverbanks.
บางทีเราอาจจะต้องไปสร้างแคมป์ แถวๆ นั้นก็ได้
You got it.
เข้าใจแล้ว โอเคครับ คือ
We're good on our end.
เอาไงดีเรา เรียบร้อยแล้วล่ะ
What say you, Shepard?
นี่เตรียม ตัวเร็วเหลือเกิน
Ready to head for the river?
แล้วนักบุญล่ะนายพร้อมหรือยังยังนะครับ แม่อะไรวะ คุยเสร็จ คุยพร้อม คุยเสร็จแล้วเตรียมตัวเสร็จเลยเหรอ เฮ้ย <laughs> โอเคครับ งั้นผมว่าเดี๋ยว part นี้ผมคงจะตัดแค่นี้แหละนะฮะ แล้ว เดี๋ยวก็อาจจะไปทำ side quest แถวนี้ก่อน ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แล้วค่อยกลับมาอพยพคนนะฮะ โอเคครับ part ที่ 17 จบแค่นี้แล้วกัน แล้วเจอกัน part หน้านะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe คอมเมนต์ด้วย โอเค วันนี้ผมไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ